มาอีกแล้วฝนวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายน ฝนมาก ฝนมากสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รับมือฝนถล่ม สี่สิบสี่ จังหวัด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ รวมถึงพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ในช่วงวันที่ สิบสอง มิถุนายน จนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ในช่วงนี้พื้นที่ไหนเริ่มมีฝนทิ้งช่วงกันบ้างแล้ว หรือพื้นที่ไหนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองกันอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ สิบสอง จนถึง สิบสี่ มิถุนายน ยังคงมีฝนตกชุกเข้ามานะครับในช่วงนี้ ส่วน สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน ก็ยังมีฝนเข้ามาแต่ปริมาณฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ จนถึง สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ และจะเกิดสภาวะของฝนทิ้งช่วง ฝนทิ้งช่วงไม่ได้ทิ้งช่วงในทุกพื้นที่นะครับ จะทิ้งช่วงในบางพื้นที่ ส่วนจะทิ้งช่วงนานหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศ ของแต่ละพื้นที่เช่นกันนะครับ บางพื้นที่ก็ทิ้งช่วงนาน หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ หนึ่งเดือน สองเดือนก็ว่ากันไปตามภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่นะครับ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้บ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ยังคงมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามานะครับ ฝนตกหนักเข้ามาประมาณ ห้า นาทีนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักเข้ามาไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมง แต่เมื่อวานนี้ตกหนักประมาณ ห้า นาที และหลังจากนั้นก็มีฝนรินๆปรอยๆเข้ามานะครับ พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับเนื่องจากในช่วงนี้ในด้านของร่องมรสุมก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบน ลาวทางตอนบน รวมถึงประเทศเมียนมาโยงสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ดังนั้นนะครับ ร่องก็จะค่อยๆขยับออกห่างจากประเทศไทยเรื่อยๆ และหลังจากนั้นจะค่อยๆขยับขึ้นไปบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ หลังจากที่ร่องเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ฝนประเทศไทยก็จะค่อยๆลดลงอีกนะครับ ดังนั้นก็จะเกิดสภาวะของฝนทิ้งช่วง ขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของภาพสวยๆนะครับ จากพื้นที่ผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เป็นหมอกแรกแห่งวัน ทะเลหมอกที่บริเวณพื้นที่ผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่บริเวณพื้นที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ หมอกลงหนานะครับ สวยงาม น่าตื่นตาตื่นใจ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เที่ยวชมบรรยากาศในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากลุงหนวดดอยอินทนนท์ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาของวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดปัตตานี นราธิวาส พังงา สุราษฎร์ธานี ระนอง ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี กาญจนบุรี ตาก เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย น่าน พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือ และประเทศลาวทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบน มีกำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทย โดยเฉพาะทางตอนบน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสาร มาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ